ฮะ
อีหอก
จะได้
อีหอก อีผีหอก
เหรอ
เดี๋ยวนี้เลี้ยงดีนะ เรียกชักไม่มา ได้ยังไงฮะ อีหอก
ไม่ได้เรื่องไหมเจ้า
จะออกมาดีๆมั้ย ไม่ออกไม่ออกใช่ไหม
เอาครับจะใส่ห้าหัวลงไปเลยนะครับ
โอ๊ย
ดื้อด้านนะ
โอ๊ย
มาเลยครับ เน้นรับก่อนด้วย
แก้ว ไป โอ๊ย จอดรอตรงหน้าวัดก่อน เดี๋ยวออกไป
นี่กูเรียกมึงตั้งนานไม่ได้ยินเท่าไหร่
ไม่ต้องเข้ามานะมันไม่มีที่จอด
รู้ดี เป็นยังไง
ทำไมจ่า
กูเรียกมึงตั้งนาน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้ ชักไม่มาฮะกูเลี้ยงมึงสบายไปแล้วไง
ไม่ใช่เข้าใจผิดแล้วค่ะเจ้า
แล้วทำไมสภาพมาแบบนี้
คือว่าข้าเจ้าไปโรงพยาบาลมาค่ะเจ้า
มึงไปโรงพยาบาลมา
แย่
เป็นอะไรถึงแย่
โดนหนักมาก
นี่ เดี๋ยวก่อนเรื่องอื่นไว้ทีหลังเรื่องที่กูอยากรู้กูเรียกมึงมา อยากรู้เรื่องลูกสาวกูเห็นลูกสาวกูบ้างไหมแว่นแก้วหายไปไหน
โอ้ จริงๆแล้วมันมีเรื่องเกิดบนเฮือนของเฮาเลยค่ะเจ้า
เกิดเรื่องอะไรขึ้น
คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย ในคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีบันทิตหนุ่มขึ้นมาบนเฮือนของเฮาเลยค่ะเจ้า
มันคิดดู
ใช่ค่ะเจ้า
มันขึ้นมาที่เรือนของกู
ใช่ค่ะเจ้า
แล้วมึงปล่อยให้มันขึ้นมาได้ยังไง
อุ้ย
ฮะ
มันไม่ธรรมดานะค่ะเจ้าเพราะว่ามันมีผีมาคุ้มครองมาด้วยนะค่ะเจ้า
มีผีคุ้มครองมันด้วย
ใช่
แล้วทำไมมึงไม่สู้กับมัน
โอ้ยสู้แล้วจริงๆแล้วเป็นผี my friend ผีแบบว่ารู้จักกันผีแบบซีกันเลยนะ
ผีไม้เปลน
ใช่คุยกันไปคุยกันมาไม่รู้เรื่องไงไม่รู้เรื่องนะตบเอาซะ ตบเอาไม่พอมันมากระทืบหน้าเอาซะ เลยออกมาเป็นสภาพนี้มันไม่คิดว่าเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
นี่มึงสู้มันไม่ได้
สู้ไม่ได้
โหเลี้ยงไปเสียข้าสุขนะ
แต่ตอนนี้มีเรื่องที่ใหญ่กว่านั้นนะเจ้า
เรื่องอะไร
มันทิศหนุ่มคนนั้นขึ้นมาบนเฮือนของเขาไม่พอเข้าไปในห้องของแม่นางแว่นแก้วอุ้มแม่นางแว่นแก้วออกจากเฮือนไปแล้วนะเจ้า
มันมาลักพาตัวลูกสาวไป
ใช่แล้ว
บัวคำ
ไปแล้ว
จะทำยังไงดีนะเจ้า
ไม่อยู่ไม่ได้แล้วไปอีผีหอก ไปกับกูไปช่วยแม่แก้วลูกสาวกูหน่อย
โอ๊ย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 เดี๋ยว ไปไหน
ไปช่วยลูกสาวกูไง
ให้ไปอีกอ่ะ
อ้าว
ดูสภาพผีตอนนี้น่ะ
ทำไม
พ่อปะทะกับใครไหมตอนนี้ ดูทีดูสภาพทีจะให้เป็นสู่รบพบมือใครเนี่ยไม่ไหวแล้วพอ
นี่
จบ
มึงผีภาคไหนแน่เนี่ยฮะ
เหนือนะเจ้าเหนือ
เหนือไหน
เหนือสีคิ้วลงโคราชเนี่ยเลย
เหนือพ่อมึงมาสิฮะ
ไปไม่ไหวหรอกขอลาพักร้อน
ไปไม่ไหว
ไม่รู้
อ้าวใครอย่างนั้นอยู่เฝ้าบ้านเดี๋ยวกูจะไปตามแม่แก้วลูกสาวกูเองไป
ไม่เจ้าร้อนใจ ไปเถอะโชคดีนะแม่แก้ว
แม่แก้ว
แม่แก้วโชคดีนะใจลูก
แม่แก้วลูก แม่แก้ว